สำหรับวันนี้สาวขอนแก่นพาทุกคนมาร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดค่ะ แล้วก็ขอส่งบุญนี้ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าคนที่เพิ่งทำช่อง YouTube เหมือนสาวขอนแก่นใหม่ๆ ก็ขอให้ผ่านกดผ่านทุกๆอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้ยอดซับเยอะๆ เป็นแสนเป็นล้านนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า เรามาเริ่มต้นจากการทำสังฆทานนะคะ วันนี้สาวขอนแก่นเลือกใช้สังฆทานยาค่ะ เราก็ไปเลือกหาซื้อยาสามัญประจำบ้านนะคะ แล้วก็ซื้อแบบนี้มาทำสบายใจกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีแมสแล้วก็มีธูปเทียนด้วย มีถวายเพลด้วยนะคะทุกคน วันนี้มากับแม่แล้วก็หลานตัวน้อยค่ะ ก็กรวดน้ำรับพรจ้ะ หลวงตาท่านก็โปรยน้ำมนต์ให้ค่ะ อันนี้เป็นอาจารย์ที่รู้จักกันค่ะ นับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ท่านพอดีมาเจอกันอยู่หน้าเซเว่นแล้วก็ได้เค้กก้อนหนึ่ง
เค้กวันเกิด ไอ้น้าชายอยากได้เหรอ ขอหรือยัง ขอบคุณค่ะ ขอจะเจอเสือจุ๊บเลย มีผลประโยชน์
หลังจากกลับมาจากวัดเราก็จะทำเค้กวันเกิดกันค่ะ สไตล์คนงบน้อยทั้งหมดนี่ไม่เกิน100บาทค่ะ วันนี้จะใช้เค้กวุ้นปีโป้และก็เค้กวุ้นไข่ค่ะ อันดับแรกใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ 2 แก้ว เราจะใช้ผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปละลายกับน้ำเพื่อให้ผงวุ้นนั้นอิ่มตัวค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ในหม้อ แล้วก็เติมน้ำ1 ลิตรค่ะ คนดูไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าวุ้นไม่เป็นผงเป็นเม็ดแล้วแสดงว่าใช้ได้ค่ะ ลืมบอกว่าเติมน้ำตาลทรายไปแล้วนะ แล้วก็ใส่นมคาร์เนชั่นค่ะ เพื่อเพิ่มความมันความหอม กวนให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องนานนะ แล้วก็เอามาใส่ในพิมพ์ที่เราจะทำเป็นเค้กวันเกิดค่ะ ใส่ปีโป้ที่เราแกะไว้แล้วเรียงให้สวยงามนะคะ แล้วก็เทวุ้นที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปในพิมพ์เลยจ้าทุกคน หลังจากนั้นพักสักครู่ให้หายร้อนนะคะ ก็เอาเข้าตู้เย็นจ้า แล้วเราก็มาทำเค้กวุ้นไข่อีกอันนึงค่ะทุกคน นี่หลังจากที่วุ้นเราละลายเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ กวนๆนิดหน่อยนะ แล้วก็เอามาเทใส่พิมพ์จ้ะ แล้วที่สำคัญก็คือต้องตักฟองออกนะคะทุกคน เวลาเราเทเสร็จแล้วต้องตักฟองออก เพื่อไม่ให้เกิดฟองนะ จะได้สวยงาม แล้วก็หลังจากที่เย็นแล้วเราก็เอาเข้าไปแช่เย็นนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เวลาเราเอามากินเนาะจะได้เย็นฉ่ำชื่นใจค่ะทุกคน เสร็จแล้ว มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ว้าว สวยจังเลยค่ะ มาดูเค้กไข่กันค่ะทุกคน วุ้นไข่ พูดผิด วุ้นไข่จะสวยไหม ว้าว วุ้นไข่ก็สวยเหมือนกันจ้า เสร็จแล้วจ้า น่าทานไหมคะทุกคน แล้วก็ปักเทียนค่ะ ปักเทียนวันเกิดเทียนตัวนี้ก็ใช้เทียนเก่าของปีที่แล้วนะ แต่ว่าคือซื้อมา1กล่องมันก็ใช้ไม่หมดเนาะทุกคน ก็เอามาปักในปีต่อๆไปได้เลยจ้า เค้กของเราเสร็จสิ้นจ้า
ยุคประหยัดเฮาต้องเฮ็ดแบบประหยัดจ้า สวยไหมสวยไหมกินได้เหมือนกัน นี่งามๆเลยพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ